ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวถ้ำขมิ้นนะครับ
อีน้อยมึงไม่สวยมึงอย่าไปเสนอ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในถ้ำมีอะไรบ้างนะครับ
นำเสนอ
อันนี้
จะพาอีน้อยกลับบ้านเก่า
คน คนนี้จะพา
พาอีน้อยไปปล่อยบ้านเก่า
หนึ่งสองสามสี่
อ่าดู
เจ็ด
ตัวอะไรอะครับ
เก้า
เก้าคนสามร้อย
ค้างคาว
เนี่ยค้างคาว
อีเกียบ้านเอิญอีเกีย
อยู่ในห้างอ่ะนี่ยังค้างอยู่จากที่ถ่ายกันดู
ที่บ้านเรียกอีเกีย you know อีเกีย
นั่นอีกอีกสองห้าง
เก้าคนดังเวลาขึ้นเขาอ่ะ
คู่นี้เป็นคนที่มาช้าสุดตลอดนะครับ
อันนี้เขาขึ้นไปไกลไหม
อันนี้นะครับเราจะเข้าถ้ำขมิ้นนะครับ อ่ะขอดูถ้ำหน่อยครับ นี่นะครับ นี่นะครับอัตราค่าเข้านะครับ ชาวไทยสี่สิบบาทต่างชาติ สองร้อยบาทคนนี้เป็นพม่านะครับตรงนี้ต้องสองร้อยนะครับ
สองร้อยสี่สิบเป็นพม่าครึ่งลูกครึ่งพม่าไทยสองร้อยสี่สิบ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปถ้ำขมิ้นแล้วนะครับบันไดประมาณสองร้อยกว่าขั้นนะครับ
สองร้อยเจ็ด
ประมาณสองร้อยเจ็ดขั้นนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะไปน้ำตกดาดฟ้าต่อเดี๋ยวมาดูบันไดกันว่าจะเป็นยังไง
อาจจะมีได้ยิน จะมีเสียงชะนีชะนีอะไรเงี้ยมั่ง
นี่นะครับเราก็ขึ้นมานะครับตามคนนี้คนนี้กล้ามใหญ่แข็งแรงนะครับเราต้องตามเข้าไปนะครับ และได้เห็นรูถ้ำอยู่ เห็นรูถ้ำ
นี่นะครับทางขึ้นนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมขึ้นมาได้ไปกี่ขั้นเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยมาก
เร็วๆขึ้นวิ่ง
นี่ป้าป้าสองคน
กูลืมเอายาดมมา
เป็นยังไงครับขึ้นมาประมาณ
นี่ไงนู่นอ่ะคนยาดมนู่นโอ้
ห้าสิบขั้น
นี่แหละเขาอีอะไรนะคนเหนือเขาเรียกสามแหก อันนี้เพิ่งแหกเดียวนะเนี่ย
ยุง
นี่นะครับทางนะครับแล้วจะได้ยินเสียงหอบๆแคกๆกันเป็นระยะระยะ
น้อยดอกคอนี่เยี่ยวขี้เยี่ยวราดทั่วแล้วขี้
เอามานั่งรวมยืนรวมกันบนสะพานหน่อย
นี่นะครับ ยังก็ยังหอบอยู่
ไหมฮะมันเราก็ยืนบนเสาดิ
นี่นะครับ
นี่เรายืนบนเสานี่
ปากถ้ำแล้วนะครับนี่
กระจาย
นี่
สะพานสะพานเร็ว
นี่เอามาดู
ถ่ายรูปบนสะพานหน่อยในโซ่
นะก่อน อุ้ยถ้ำมีไฟ นี่นะครับถ้ำ
ครับนี่ ทำไมมีไฟอย่างนั้นทุกคนก็มาถึงกันหมดนะครับทางเข้าทางออกนะเราได้เดินถูก ที่เสียงหอบๆนี่เป็นการแสดงทั้งนั้นนะครับ ถ่ายรูปอ่ะ
นี่ครับ
ตอนแรกเขาโทรหาใครเขาบอกว่าให้
สวยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างล่างมันมืดตรงนี้ถ่ายข้างบน
เราเดินไป
นี่ครับ บรรยากาศด้านในนะครับ
เย็นกว่าข้างบนดิมีลมผ่านอ่ะ
อืม
บรรยากาศดีนะครับลงมาแล้วเย็น
เออสวยนะ
สวยนะ ถ้าเกิดกล้องกล้องที่เจ้ากล้องไฟดีไหมสวยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันถ่ายในที่
ปรับได้ นี่นะครับ
ตอนนี้ลมพัดไม่มี
อันนี้ไก่นะครับไม่ใช่ไก่ นี่นะครับไฟทางเดิน เออ ทางเดินลงถ้ำนะครับ
อ๋อถ้ำมอง
ทางเดินลงถ้
รถจี๊ปเนี่ยเข้ามาได้ก็ตรงที่จุดชมวิวนะครับ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเขาใช้วิธีการขึงลวดสลิงสองเส้น
ำนี่นะครับ
นี่นะครับคือถ้ำ
สวยมาก
เราจะเห็นเป็นไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างมีส้มตำไหม
เออใช่ใช่ตัวตัว
เออตัวไก่ย่างนะขาใช่ สวยมากนะครับ ครับนี่ถ้ำขมิ้นนะครับ ใหญ่อันดับสองของภาคใต้นะครับ ส่วนถ้ำที่ใหญ่อันดับสี่ของโลกอยู่ที่สตูลนะครับ แต่กว้างมากสวยมาก ครับ อันนี้หอบแค่ๆเนี่ยเล่นยิมเยอะนะครับ แต่หอบ
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
นี่นะครับสมาชิกยัง อุ้ยข้างหลังนู่นสมาชิกเราปะน่ะดำๆน่ะ ติดมาใช่ปะน่ะ
ไอ้โซ่อันนี้เป็นนี่
อะไร
แมงมุม
อ๋อแมงมุมเป็นแต่ดูแมงมุมเป็น
ตลาดกระทง
อันนี้ไม่ใช่วัดธรรมกายนะครับ
ก็จะมีประกายของกากเพชร
เห็นยุงเห็นแมลงวะ
ไม่เห็นเห็นแต่ปวด
นี่ ตั้งใจกันฟังมากเลยนะครับ เดี๋ยวออกไปจะทำแบบสอบถามนะครับ
เห็นไหมตัวข้างใน
ไอ้โซ่อ่ะได้ป่ะ
ไม่ต้องใช้แสงได้ป่ะ
ได้ได้นี่ตัว
อันนี้ไม่ใช่แสงได้ป่ะเห็นป่ะ
เห็นเห็นเนี่ย
อ๋อ
ดู
พระ
ดูในเงาเราจะเห็น
มันมันกูก็กูอิม
เป็นเสียนเสียนพญานาคนะครับ แต่ถ้าเราดูตรงๆนะฮะดูตรงๆไปเลยนี่เราจะเห็นท่านปู่ฤาษี
เออใช่ใช่
นะครับ
ดูเงาดิ
ดูด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นมีเคราด้วยนะมีเครา
นั่งอยู่ไปที่บ้านแล้วอีเกีย
อันนี้ย้อนลงมาเราจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆโคมไฟ
แชนเดเลีย
มองอ่าหันด้านข้างให้เราแล้วท่านจะมองไปทางซ้ายมือเรานะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณใบหน้าตาจมูกปาก
อ๋อปากเตียน
ตาจมูกปากแล้วก็คางตรงปากสวยมาก ด้านบนนี้จะเป็นมงกุฎรัดเกล้า ด้านหลังจะเป็นผมยาวลงมา
โอ้ชัดเลยสวยนะดูในกล้องเห็นชัดเลย เนี่ยมันหน้าคนเห็นไหมเนี่ยตรงที่ไฟฉายเห็นปะเป็นหน้าคน
ตา
เดี๋ยวดูนะ
ปากคาง
เห็นปะ
ใบหน้า
เห็นเลย
หน้าคน
เจ้าหญิงใช่ใช่ พม่านก็จะเรียกพม่าน
เป็นกีบเป็นกีบ
ข้างหลังมันเป็นห้องเจ้าหญิงนะครับ
ส่วนด้านนี้นะครับตรงทางออก
ข้างหน้าเจ้าหญิงอีกสอง
มาเก็บตัวนะครับ มิแกนสุพรรณมิแกนยโสธรอีดอกมหาสารคามเอาเหรอ
อันนี้เหมือนยายแก่นะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ถ้าไม่มีเปรียบเทียบว่าแก่ขนาดไหนก็เนี่ยครับ
นี่ดูจากหน้าอีน้อย
เหมือนกัน
ตอนนี้เราก็จะลงกลับไปนะครับ
เขากินไปแล้ว
ดูพี่แดงเขาเดินดูพี่แดงเขาเดิน
เสียงดังเยอะ
ดูพี่แดงเขาเดิน
รู้เปล่าห้องมันเสียงของข้างนอกหนอนน่ะแม้ตั้งหลายตัวมึงกลัวหนอนยาอุ้ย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 จะเอาใส่จริง
เป็นแมนยังไงเนี่ยกลัวหนอนเนี่ย
ไม่เอาไปแมนอย่านะเว้ยยาเข้าไปดิไม่เอามึงจะเอาใส่คอกู
กรีดก่อน
เละตอนนี้ เฮ้ยอย่านะเว้ย เคยกิน
เอาเลยเอาเลย
ไม่นครปฐมตกรอบ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
วิ่งไปแล้ว
จะตำซั่ว
นะครับ
พริกจะไม่
สีปลาร้านะครับ
เพราะมันเรียบร้อยมานาน